สวัสดีครับ เทศกาลกินเจนะครับ วันนี้ผมก็มีเมนูเจอีกเมนูหนึ่งนะครับมาฝากนะครับ จะเป็นโปรตีนเกษตร ผัดพริกแกงนะครับ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะครับ กินเล่นก็อร่อย แล้วก็กินกับข้าวยิ่งอร่อยนะครับ เป็นกับข้าว เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูด้วยนะครับ ว่าเวลาเราทำขายเนี่ย เราควรจะขายเท่าไหร่นะครับ ต้นทุนมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ไปดูกันในคลิปนี้เลยครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราทอดโปรตีนเกษตรก่อนนะครับ ผมตั้งกระทะไว้น้ำมันร้อนแล้วนะครับ แล้วก็นำโปรตีนเกษตรลงทอด เราจะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนในการทอดนะครับ ถ้าไฟแรงเกินไปเดี๋ยวมันจะไหม้นะ เดี๋ยวทอดให้เหลืองเลยครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ โปรตีนเกษตรของเราสีสวยแล้วนะครับ สีเข้มแล้วเดี๋ยวเราเอาขึ้นเลยนะครับ ก็หลังจากที่ทอดโปรตีนเกษตรเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมผัดกันแล้วนะครับ ผมก็ใส่น้ำมันพืชไป ใส่ประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะ จากนั้นนะครับผมก็ใส่น้ำพริกแกงเจนะครับ อันนี้หาซื้อได้ช่วงเทศกาลกินเจนี่หาซื้อไม่ยากละ ในตลาดเริ่มมีขายแล้วนะ เดี๋ยวเราผัดน้ำพริกแกงก่อนนะครับ เมนูนี้นะครับเราจะเน้นผัดแห้งๆนะครับ ผัดพริกแกงหอมแล้วนะครับ ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ผัดให้เข้ากันเลย ขั้นตอนนี้นะครับ เราจะผัดให้น้ำตาลละลายเลยนะครับ น้ำพริกแกงที่ผัดก็จะออกเป็นเหนียวๆนิดนึง เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ใส่โปรตีนเกษตรลงไปเลยในขั้นตอนนี้ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าใส่ตอนนี้เลยนะครับ คลุกเคล้าเร็วๆให้เข้ากัน ให้น้ำพริกแกงนี่เคลือบตัวโปรตีนเกษตรเลยนะครับ ตอนนี้ผัดเข้ากันดีแล้วนะครับ ผมก็โรยใบมะกรูดซอยนะครับ ลงไป หอมมาก จากนั้นนะครับ งาขาวงาดำคั่ว ใครที่มีงาขาวอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมมี งาขาวงาดำสองอย่างเลย โอเค ปิดเตา เรียบร้อยครับ
ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของโปรตีนเกษตรผัดพริกแกงกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูสองแบบนะ เป็นแบบสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่จะทำกินเองกับแบบพ่อค้าแม่ค้าที่อยากจะนำสูตรนี้ไปทำขายสร้างรายได้นะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายกันนะครับว่าสำหรับในตารางคำนวณต้นทุนเนี่ยผมคำนวณเป็นสองสูตรนะครับ เพื่อจะได้ลงตัวนะครับ โปรตีนเกษตรที่ใช้นะครับก็จะใช้ทั้งหมด สี่ร้อย กรัมหรือ สี่ ขีดนะครับ สี่สิบ บาท น้ำพริกแกงเจ แปด ช้อนโต๊ะนะครับ สามบาท สี่สิบสาม สตางค์ น้ำตาลทรายนะครับ แปด ช้อนโต๊ะสองบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ ซีอิ๊วขาว แปด ช้อนโต๊ะนะครับ หกบาท สาม สตางค์ น้ำมันพืชนะครับ น้ำมันพืชเนี่ยสามารถทอดได้ประมาณคร่าวๆสี่รอบนะครับ หกบาทหกสิบ สตางค์ พริกชี้ฟ้าแดงใช้ สี่ เม็ดนะครับ ห้าบาทแปดสิบแปด สตางค์ ใบมะกรูดใช้ทั้งหมด สิบสี่ ใบนะครับ เจ็ดสิบ สตางค์ แล้วก็งาขาวสำหรับตกแต่งนะครับ ใช้ทั้งหมด หก ช้อนโต๊ะ จะอยู่ที่ หกบาทเจ็ดสิบ รวมค่าใช้จ่ายในการทำโปรตีนเกษตรผัดพริกสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง บาท เวลาเราชั่งน้ำหนักเนี่ยชั่งถุงละขีดนะครับ ได้ทั้งหมด เก้า ถุงเลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ต่อไปมาดูการคำนวณต้นทุนสำหรับพ่อค้าแม่ค้าบ้างนะครับ ในการคำนวณต้นทุนสำหรับค้าขายสิ่งสำคัญที่จะต้องใส่ก็คือค่ายิวนะครับ ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ ถามว่าวิธีการหาค่ายิวหายังไงนะครับ เอาปริมาณหลังตกแต่งแล้วหารด้วยปริมาณก่อนตกแต่ง แล้วเอานำทั้งหมดเนี่ยมาคูณร้อยก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ จะมีค่าแรงด้วย ผมใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ อันนี้เผื่อเวลาไป นอกจากนี้ผมมีอื่นๆอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมด สูตรนี้นะครับทำได้ทั้งหมด เก้า ชุดนะครับ ผมตักชุดละขีดนึงนะครับ ร้อยกรัมต้นทุนต่อชุดจะอยู่ที่ สิบห้า บาท สี่สิบหก สตางค์ มาดูราคาขายกันหน่อย สมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ บาท สิบเจ็ด สตางค์ สมมุติว่าถ้าให้แนะนำนะครับ เอ๊ะ เราควรจะขายถุงละเท่าไหร่ดี เราก็ขายถุงละ สี่สิบ เนี่ยได้นะครับ สมมุติว่าขายถุงละ สี่สิบ บาท เราก็จะได้กำไรต่อถุงอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แต่ถ้าแพงไปก็ขาย สามสิบห้า บาทได้ครับ กำไรก็ต่อถุงอยู่ที่ สิบเก้า บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ ถือว่าลงทุนไม่เยอะเลยครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ โปรตีนเกษตรผัดพริก ถ้าเราขายตลาดนัด เราสามารถแพ็คใส่ถุงนะครับ ถุงละร้อยกรัมได้นะครับ ก็จะทำให้สะดวกสบายขายง่ายขึ้นด้วยเนาะ แล้วก็สูตรนี้รสชาติอร่อย ลองนำกลับไปทำดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งที่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมแชร์ทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ